Welcome to Thai เอส เอ็ม อี Podcast สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thai เอส เอ็ม อี Podcast จากบทความที่เราได้นำมาเล่าโดยที่คุณไม่ต้องอ่าน ทันทุกกระแส และได้ความรู้เรื่องธุรกิจ นักลงทุนที่กำลังมองหาธุรกิจในต่างประเทศมาเปิดในไทยต้องไม่พลาด อี พี ที่ ยี่สิบเก้า ที่เราจะขอมาบอกเคล็ดลับว่าต้องเริ่มต้นยังไง ซื้อแฟรนไชส์จากต่างประเทศเริ่มต้นยังไง ในวันนี้เชื่อว่าใครที่เป็นนักลงทุนหรือผู้ที่อยากซื้อแฟรนไชส์จากต่างประเทศอาจจะสงสัยว่าขั้นตอนการนำแบรนด์แฟรนไชส์จากต่างชาติเข้ามาเปิดสาขาในเมืองไทยต้องทำยังไง เริ่มต้นยังไง ใช้ระยะเวลานานและมีความยุ่งยากมากน้อยแค่ไหน วันนี้เว็บไซต์ไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์จะมานำเสนอเคล็ดลับการนำเข้าแฟรนไชส์จากต่างประเทศมาเปิดสาขาและดำเนินธุรกิจในประเทศไทย เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้ที่สนใจซื้อแฟรนไชส์จากต่างประเทศค่ะ หนึ่ง ถามตัวเองชอบธุรกิจประเภทไหน ก่อนที่จะซื้อแฟรนไชส์จากต่างประเทศเข้ามาเปิดในเมืองไทย นักลงทุนต้องถามตัวเองก่อนว่าชอบธุรกิจประเภทไหน หรือชอบแฟรนไชส์อะไร เพราะอย่างน้อยตัวเองก็มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับธุรกิจนั้นๆดีพอสมควร ยิ่งเป็นธุรกิจที่ตัวเองทำได้ดี และประสบความสำเร็จในเมืองไทยอยู่แล้ว หรือเป็นธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับธุรกิจที่ทำในประเทศไทย ก็จะยิ่งส่งผลดีต่อแฟรนไชส์ที่จะซื้อเข้ามาในประเทศไทย เพราะจะทำให้ผู้ซื้อแฟรนไชส์มีความตั้งใจบริหารธุรกิจ เช่น ถ้าชอบทำอาหารหรือทำร้านอาหารในเมืองไทยอยู่แล้ว ก็ควรที่จะเลือกซื้อแฟรนไชส์กลุ่มอาหารเข้ามาทำ สอง ศึกษาแบรนด์แฟรนไชส์จากต่างประเทศ เมื่อรู้แล้วว่าตัวเองชอบธุรกิจหรือสนใจแฟรนไชส์ประเภทไหน ต่อไปต้องทำการศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับแบรนด์แฟรนไชส์ที่ตัวเองสนใจอย่างจริงจัง อาจต้องทำการเปรียบเทียบแบรนด์แฟรนไชส์กลุ่มเดียวกันว่ามีข้อดีข้อเสีย รวมถึงความโดดเด่นแตกต่างกันอย่างไรบ้าง ที่สำคัญต้องวิเคราะห์ถึงโอกาสของแฟรนไชส์นั้นๆในตลาดเมืองไทยด้วย ต้องมีความแปลกใหม่ อร่อย เพราะถ้าซื้อมาแล้วไม่เป็นที่ต้องการ หรือได้รับความนิยมจากผู้บริโภคในเมืองไทย ก็เสี่ยงที่จะล้มเหลวได้ สาม เดินงานแสดงแฟรนไชส์ในต่างประเทศ แม้ว่าเราจะชอบหรือสนใจแฟรนไชส์ต่างประเทศแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งแล้ว แต่วิธีการไปเดินดูงานแสดงแฟรนไชส์ในต่างประเทศ เพื่อค้นหาแฟรนไชส์ในดวงใจ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะได้รู้จักและสัมผัสกับแบรนด์แฟรนไชส์นั้นๆโดยตรง หรืออาจไปเจอแบรนด์แฟรนไชส์อื่นที่น่าสนใจ และมีข้อเสนอที่ดีกว่าก็ได้ อีกทั้งยังได้เห็นด้วยตาตัวเอง ว่าแบรนด์แฟรนไชส์ที่สนใจนั้นได้รับความนิยมและความสนใจจากผู้เข้าร่วมงานมากน้อยแค่ไหน สี่ ไปใช้บริการร้านสาขาแฟรนไชส์ในต่างประเทศ ถือเป็นเทคนิคที่ยอดเยี่ยมและได้รับความนิยมอย่างมาก หากใครต้องการซื้อแฟรนไชส์จากต่างประเทศ เพราะนอกจากเราจะได้ชิมรสชาติ หรือลองใช้บริการร้านสาขาแฟรนไชส์จริงๆแล้ว เรายังได้เห็นความนิยมของแบรนด์แฟรนไชส์ในการใช้บริการของลูกค้า เพราะถ้าเราซื้อมาแล้วย่อมการันตีได้ว่าจะได้รับความนิยมในเมืองไทยไม่แพ้ในต่างประเทศ ห้า ติดต่อพูดคุยกับบริษัทแฟรนไชส์ที่สนใจ หลังจากรู้ว่าชอบและสนใจแบรนด์แฟรนไชส์ต่างประเทศนั้นแล้ว ต่อไปควรเริ่มติดต่อพูดคุยกับทางบริษัทแฟรนไชส์ต่างประเทศนั้นทันที อย่ารอช้าหลังจากกลับจากการเดินงานแสดงแฟรนไชส์ เพราะบริษัทแฟรนไชส์แบรนด์นั้นจะได้รู้สึกว่าเรามีความตั้งใจที่จะซื้อแฟรนไชส์ของเขาจริงๆ อีกทั้งยังต้องใช้ระยะเวลาในการติดต่อกันหลายเดือน เพราะอยู่กันคนละประเทศ ช่องทางการติดต่ออาจจะใช้โทรศัพท์หรืออีเมล หรือทำบันทึกเป็นจดหมายส่งไป หก จัดทำ Business Plan ส่งให้บริษัทแฟรนไชส์ เอกสารหรือหนังสือในส่วนของ Business Plan ถือว่าเป็นหัวใจของการซื้อแฟรนไชส์จากต่างประเทศ โดยในกระบวนการซื้อแฟรนไชส์จากต่างประเทศ จะมีความยุ่งยากในช่วงแรกๆ ช่วงติดต่อขอซื้อแฟรนไชส์ เพราะต้องมีการติดต่อพูดคุยกับบริษัทเจ้าของแบรนด์ โดยผู้สนใจซื้อแฟรนไชส์ต้องมีการจัดทำเอกสารต่างๆ โดยเฉพาะ Business Plan จัดส่งไปให้บริษัทแฟรนไชส์ในต่างประเทศด้วย เพราะจะช่วยทำให้บริษัทแฟรนไชส์เห็นถึงความตั้งใจในการทำธุรกิจของเราจริงๆ และที่สำคัญ Business Plan จะช่วยให้บริษัทเจ้าของแฟรนไชส์มองเห็นแนวโน้มตลาดในไทย รวมถึงภาพรวมของการดำเนินธุรกิจแต่ละช่วงว่าจะเดินหน้าต่อไปยังไง ทุกอย่างทำให้บริษัทเจ้าของแบรนด์เห็นภาพธุรกิจที่ชัดเจนขึ้น เจ็ด จัดตั้งบริษัทบริหารแฟรนไชส์ในไทย ถือว่าสำคัญมากในการซื้อแฟรนไชส์จากต่างประเทศ เพราะบริษัทแฟรนไชส์ในต่างประเทศ นอกจากจะดูว่าผู้ซื้อแฟรนไชส์มีนโยบายและวางแผนบริหารธุรกิจแฟรนไชส์ในเมืองไทยยังไงแล้ว บริษัทแฟรนไชส์ในต่างประเทศยังต้องขอดูงบการเงินภายในบริษัทด้วย ซึ่งผู้ซื้อแฟรนไชส์ต้องยื่นเอกสารต่างๆ เกี่ยวกับบริษัทที่จัดตั้งขึ้น รวมถึงงบการเงิน จัดส่งให้บริษัทแฟรนไชส์ในต่างประเทศด้วย เพื่อเป็นการประกอบการพิจารณา แปด เจรจาซื้อขายแฟรนไชส์กับบริษัทแฟรนไชส์ ถ้าขั้นตอนการเจรจาซื้อขายแฟรนไชส์กับบริษัทแฟรนไชส์ต่างประเทศ ถ้านักลงทุนท่านใดที่ไม่มีความรู้มากนัก ควรที่จะมีทีมที่ปรึกษาด้านแฟรนไชส์ต่างประเทศโดยตรง เพราะที่ปรึกษาเหล่านี้จะมีความเชี่ยวชาญ รวมถึงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตลาดต่างประเทศ และคอยให้ความช่วยเหลือและคำแนะนำให้เราสามารถเข้าไปเจาะตลาดได้ง่ายและเร็วขึ้น ที่สำคัญช่วยป้องกันการเอารัดเอาเปรียบของบริษัทแฟรนไชส์ในเรื่องการทำสัญญาแฟรนไชส์ ขั้นตอนนี้ถือว่าสำคัญมาก เพราะอาจอยู่ในขั้นตอนเซ็นสัญญาด้วยว่าเขาจะให้ปีต่อสัญญาได้กี่ปี และให้สิทธิ์ขยายสาขาเท่าไหร่ เก้า สรรหาทำเลที่ตั้งในการเปิดร้าน การซื้อแฟรนไชส์จากต่างประเทศเข้ามาเมืองไทย องค์ประกอบอย่างหนึ่งที่บริษัทแฟรนไชส์ควรให้ความสำคัญก็คือทำเลที่ตั้งในการเปิดร้านหรือการดำเนินธุรกิจ เพราะทำเลที่ตั้งจะบ่งบอกถึงสไตล์และแบรนด์แฟรนไชส์นั้นๆด้วย ถ้าเป็นแบรนด์แฟรนไชส์แบบไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ มีรสนิยม มีระดับราคาแพง อาจต้องอยู่ในทำเลที่คนพลุกพล่าน คนเดินผ่านไปมาแล้วเห็น จึงแวะเข้ามาใช้บริการ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นห้างสรรพสินค้ารวมถึงคอมมูนิตี้มอลล์ สิบ รับการฝึกอบรมและเปิดร้าน หลังจากเจรจาลงตัวก็มาถึงการทำงานจริง ทางบริษัทแบรนด์แม้แต่ในต่างประเทศอาจจะมีระบบระเบียบที่เคร่งครัด เพื่อให้ร้านเป็นไปตามมาตรฐาน ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่งร้านที่บริษัทแม่เป็นผู้ออกแบบทั้งหมด วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ต้องทำให้เหมือนหรือคล้ายคลึงกับต้นฉบับมากที่สุด แต่งบการลงทุนเปิดร้านเป็นของผู้ซื้อแฟรนไชส์เอง โดยระหว่างที่ตกแต่งร้านนั้น ผู้ซื้อแฟรนไชส์อาจจะต้องมีการติดต่อสื่อสารกับบริษัทแม่ในต่างประเทศตลอดเวลา รวมถึงการส่งทีมงานผู้บริหาร พนักงานไปอบรมการทำงานกับบริษัทแม่ในต่างประเทศด้วย ปัจจุบันคนไทยก็เริ่มมีการพัฒนาและอยากจะได้แบรนด์แฟรนไชส์ต่างประเทศมาเปิดในประเทศไทยมากขึ้น โดยคนที่เลือกซื้อแฟรนไชส์เวลานี้จะเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่เพิ่มมากขึ้น นักลงทุนที่กำลังมองหาธุรกิจแฟรนไชส์ในต่างประเทศ ทีมงานไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์ขอบอกก่อนเลยว่าการนำเข้าไม่ยากและไม่ง่าย แต่อย่างแรกต้องถามตัวเองให้ได้ก่อนว่าชอบธุรกิจประเภทไหน มีความตั้งใจทำธุรกิจจริงๆหรือไม่ แล้วคุณอาจจะได้เป็นเจ้าของร้านแฟรนไชส์จากต่างประเทศในเมืองไทย เหมือนเช่นนักลงทุนหลายๆคนค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ